สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้มาเข้าสวนนะครับ มาดูต้นอะโวคาโดนะครับ โดน พายุฝนถล่มนะครับ ส่วนต้นฝั่งนี้จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ต้นที่โดน พายุถล่มนี่ครับ เป็นพันธุ์บุตเจ็ดนะครับเนี่ย ลมฝนตกเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ หักครึ่งเลยครับ ที่สาเหตุที่มันหักนะครับเพราะ ลูกดกนะครับ ดกมากนะครับ เลยทำให้น้ำหนักเยอะนะครับ บวกกับ เจอฝนเจอลม กิ่งมันรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับนี่ครับ เลยแตกแล้วก็ หักแยกออกมานะครับ ลูกตัวนี้ยังหนุ่มนะครับ ยังไม่แก่ พอที่จะเก็บได้นะครับ แต่ อาจจำเป็น ต้องเก็บนะครับ เพราะว่ากิ่งมันหักเลยนะครับ เก็บไป ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ แต่ต้องเก็บให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเก็บ ได้ เยอะ ขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ดกมากนะครับ ผลเยอะมาก ก็เลยทำให้ต้นรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ บวกกับลมกับฝนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เก็บหมดแล้วนะครับ ลูกที่กิ่งมันหักนะครับ ได้1กระสอบนะครับ เดี๋ยวมา เทดูนะครับ ว่าเยอะไหม นี่ครับ ได้ขนาดนี้นะครับ ลูกยังไม่แก่นะครับ ยังหนุ่มอยู่นะครับ จะมีบางลูกที่เริ่มจะแก่ เริ่มจะเก็บได้แล้วนะครับ นี่ครับ เสียหายหลายบาทเหมือนกันนะครับเนี่ย